ถ้าจะให้พูดถึงปีชง เราจะแก้ไขกันยังไงไม่ให้ชง ช่วงก่อนเทศกาล ก็จะมีข่าวสาร มีเรื่องราวให้เราได้รับทราบตามสื่อ หรือตามคำบอกเล่าต่างๆ หรือแม้แต่คำพูดจากผู้ที่หวังดีที่นำข้อมูลมาให้เราได้รับรู้ คำว่าชง ตามรากศัพท์ฮวงจุ้ยนั่นก็คือการปะทะ ขัดแย้ง ไม่ถูกกัน หรือว่าการพุ่งชนกันเลยก็ว่าได้ ตามความหมายที่ว่า ปีชวดชงกับปีมะเมีย ปีฉลูชงกับปีมะแม ปีขานชงกับปีวอก ปีเถาะชงกับปีละกา ปีมะโรงชงกับปีจอ ปีมะเสงชงกับปีกุล ก็จะจับคู่กันชงแบบนี้เป็นคู่ๆไป สมมุติว่าปีนี้จะเข้าสู่ปีมะเมีย ใครที่เกิดปีชวด ก็จะถือว่าปีเกิดของคุณถูกชง จึงเป็นปีชงของคุณไป เมื่อทุกท่านได้ยินคำนี้แล้ว ผมคาดว่าหลายท่านที่กำลังเป็นปีชงอยู่ คงจะรู้สึกระแวง บางท่านอาจจะไม่สบายใจ หรืออาจจะไม่มีกำลังใจไปเลยด้วยซ้ำ เพราะจะทำอะไรก็กลัวไปเสียหมด ผู้ที่มีปีเกิดซึ่งตรงกับปีชงในปีนี้ หรือแม้แต่ทุกท่านที่กำลังชมผมบรรยายอยู่ ผมก็ขอพูดให้ทุกท่านสบายใจได้ โดยไม่ต้องไปผวาและไปพะวงกับการถูกชงใดๆเลย โดยผมจะขออธิบายให้เป็นพื้นฐานและก็ให้เป็นที่เข้าใจกันเลยว่า โดยพื้นฐานดวงของชีวิตเราทุกคน จะมีฐานหลักที่สำคัญก็คือฐานปีเกิด ฐานเดือนเกิด ฐานวันเกิด และก็ฐานเวลาเกิด โดยการชงจะเกิดขึ้นได้ทุกฐาน นั่นก็คือปีชง เดือนชง วันชง และเวลาชง แล้วอีกสิ่งหนึ่งของความหมายที่สำคัญนั่นก็คือชงดีและชงเสีย แต่ถ้าชงแล้วดี ชีวิตก็กลับดี แต่ถ้าชงแล้วเสีย ชีวิตก็ต้องแย่ สังเกตง่ายๆจากสังคมภายนอกว่า ปีนี้เป็นปีชง แต่แล้วทำไมคนที่เกิดปีชงในปีนั้น ทำไมชีวิตไม่ซวยเหมือนกันไปทั่วโลก บางคนชีวิตกลับได้พบเจอกับสิ่งที่ดีๆเสียด้วยซ้ำ ถ้าปีชงเป็นปีที่ไม่ดี เป็นปีที่ย่ำแย่สำหรับเราและสำหรับทุกคน ไม่งั้นคนที่เกิดปีนักษัตรเดียวกับเรา ก็คงเป็นเหมือนเราไปทั่วโลกแล้วสิ เกิดปีนั้นเป็นปีชงของคุณก็จริง แต่ปีนั้นนำพลังธาตุที่ดีมาให้คุณ สุดท้ายก็ไม่มีเรื่องเสียหายอะไร ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ตั้งอยู่บนความประมาท แค่นี้ก็ไม่ชงแล้ว ทุกๆท่าน ไม่ว่าปีนี้จะชงกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตาม ก็ขอให้สบายใจไปได้เลย ซินเจียยู่อี่ ซินนี่ฮวดไช้ โชคดีวันตรุษจีนครับ